สวัสดีครับ คอหวย <laughs> คือชื่อว่าหวยนี่แทบจะหัวเราะเลยนะครับ หวยก็คือ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั่นเองนะครับ บางคนก็มีลาภมีโชคก็ได้กันไป บางคนก็ไม่มีลาภไม่มีโชคก็อดไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร มีโอกาสมากกว่า อย่างหวยรัฐบาลเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะมีสองครั้งแน่นอนเลยชัดเจนนะครับ แต่หวยหุ้นเนี่ย มีอาทิตย์ละห้าวัน นะครับ อาทิตย์ละห้าวัน ถ้าหวยรัฐบาล มันขาดแคลนก็มาเล่นหวยหุ้นกันก่อน วันนี้ผมมารีวิวหวยหุ้นแล้วกันนะ ผมมีสูตรและเคล็ดลับ การที่จะใช้หวยหุ้นนะครับ ที่จะใช้หวยหุ้น สูตรและเคล็ดลับอันนี้ผมไม่มีความลับนะ ผมบอกสมาชิกทุกคนเลย ผมไม่มีการว่าจะต้องมาเรียกเก็บเงิน จะต้องมาว่า อ่า เอาอย่างงู้นเอาอย่างนี้ให้ ต้องมาใช้ user ของผม ต้องมาใช้ ไอ ดี ของผม อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นครับ ผม ผมมีใจครับ ผม ผมก็ชอบเหมือนกันครับ ผมก็อยากจะแจก ผมก็อยากจะให้ รู้มาก็บอกให้ครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกอะไรนะฮะ เลขมันออกอะไรเราก็ไม่รู้ แต่ถ้ามันออกมาตามที่เราคิด ก็ถือว่าโชคดีไป วันนี้ผมมารีวิวเรื่องหวยหุ้นก่อน อ่า เคล็ดลับหวยหุ้นนะ อ่า เดี๋ยวผมลบก่อน เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่ จะได้ดูกันง่ายๆ หวยหุ้นนะ หวยหุ้น เคล็ดลับหวยหุ้นเนี่ยมันก็มีอยู่ อ่า เลขหวยหุ้นเนี่ยมันจะมีเลขที่เป็นมงคลของเขาเนี่ยอยู่ห้าตัวด้วยกัน เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูก่อน นี่ครับ เลขนี้ครับ เลขที่หนึ่ง นี่คือเลขที่สองนะครับ อันนี้คือเลขที่สาม อันนี้คือ เลขที่สี่ และ เลขที่ห้า นะ หวยหุ้นนะครับ ถ้าคุณจะแทง ได้กำไรครับทุกวันนะครับ คุณต้องทำอย่างนี้ หนึ่ง ได้แล้วก็หยุดนะครับ แทงเข้ามาเท่าไหร่ก็ช่างครับ ได้แล้วหยุด สอง ถ้าหลุดในรอบนั้นรอบต่อไปให้ทบ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมีให้ถึงสี่รอบด้วยกัน หวยหุ้นนะครับ ถ้าคนเล่นหวยหุ้นอยู่ก็จะรู้ทันที นะ วันนี้ผมมาจะบอกเคล็ดลับ อ่ะ มันจะไม่ได้ไม่เสียเวลามากมาย เดี๋ยวจะบอกเลยแล้วกัน เลขเหล่านี้คือเลขมงคลนะครับ หวยหุ้นมีมาทุกวันแน่นอนนะครับ ถ้าเล่นตามนี้ถูกแน่นอน ได้ทุกวันแหละ แต่จะเล่นยังไงล่ะ ให้ได้กำไร อ่า ให้ลงทุนน้อยที่สุดแล้วได้กำไรมากที่สุด นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการว่าจะเล่นยังไง เลขห้าตัวนี้จะจับยังไง มาเลย เดี๋ยวลบก่อน อ่า จัดให้เลยครับ ถ้าวันไหนที่หวยจะออกนะครับ หวยจะออก ถ้าเป็นเลข อ่า อย่างเช่นว่า วันที่ยี่สิบสอง ผมยกตัวอย่างเลยแล้วกัน วันที่ยี่สิบสอง อ่า พฤษภาเนี่ย หกศูนย์ นะครับ เป็นวัน เป็นวัน เป็นเลขอะไรครับ เลขคู่ใช่ไหม เลขคู่ให้เราใช้ อ่า ตัวเลขคู่นะครับ เลขคู่มีอะไรนะครับ ก็มีสองตัวเนี้ย อ่า เห็นไหมครับมีสองตัวเนี้ย ยังไงเลขเนี้ยต้องมาในวันคู่ นะครับ ถ้าวันคี่ล่ะ ถ้าวันคี่ให้ใช้เลขนี้ครับ ให้ใช้เลขนี้ครับ วันคี่ให้ใช้เลขนี้ครับใช้เลขคี่ครับ เอาแค่นี้ครับส่วนเลขห้านี่ครับ เป็นแค่ตัวเสริมไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เลขห้าไม่ต้องใช้อ่ะงั้นผมลบออกเลยในการเลขห้าไม่ใช้ นะครับอันนี้มาวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันเป็นวันคู่เพราะฉะนั้นผมจะลบเลขคี่ออก มา เลขคี่ออก นะครับถ้าเราใช้วันคู่เนี่ย อ่าวันคู่เนี่ยมีเลขสี่กับเลขแปด ถ้าเล่นรูดบนล่าง เยอะไหม เยอะเนาะสองตัวเลยเยอะ ไม่คุ้มแน่ งั้นเรามาเล่นเจาะกัน เจาะแล้วจะวางเลขยังไงให้ทำตามนี้ครับ วางมาก่อนเลยครับ หกตัวครับ วางเลขที่เราต้องการจะเล่นนะครับหกตัว ถ้าเราจะเสี่ยงเลือกเล่นตามตัวก็ได้ครับถ้าใครเล่นสี่ก็ตามสี่อย่างเดียวถ้าใครเล่นแปดก็ตามแปด รูดเอาเลยครับแต่ถ้าใคร อยากจะเล่นทั้งสองตัวให้เล่นเจาะ จะประหยัดกว่านะครับเล่นเจาะไปกลับบนล่าง อย่างนี้เลยเอางี้อ่ะมาอย่างนี้เลยสมมุติผมเล่นเอาเอาเลขสี่ก่อนเล่นเจาะเลขสี่ก่อน เลขสี่เจาะจะต้องวางเลขอะไรต่อ อ่ะ ให้เอาสี่เนี่ย นะครับสี่มาบวกกับสามได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดนะครับเจ็ดใส่ไปเลยครับตัวแรกเจ็ดนะครับจากนั้นเนี่ยเอาเลขท้ายของที่เราคำนวณเลขแรกเนี่ยเจ็ดใช่ไหม คำนวณได้เจ็ดเนี่ยให้เอาไปบวกกับสามได้เท่าไหร่ครับศูนย์ครับเตรียมตัวต่อไปครับศูนย์ นะครับ แล้วก็บวกไปอีกสามครับศูนย์บวกสามได้เท่าไหร่สามอ่ะให้เราบวกไปทีละสามนะสามบวกสามได้หกอย่างนี้ครับหกบวกสามได้เก้าครับ นะเก้าบวกสามได้สอง ประมาณนี้ครับ ครับ นี่คือเลขเจาะที่ผมให้หกตัว อ่าถ้าเราคิดจะเล่นแต่บนอย่างเดียวเราตามไปครับถ้าเราคิดจะเล่นล่างเราก็ตามล่างไปหรือถ้าจะเอาบนล่างก็เอาไป นะครับขึ้นอยู่กับวิธีเล่นแต่ผมเนี่ยเล่นเลขเจาะแล้วก็เล่นสองตัว ลงทุนไปสองตัวเลยครับเผื่อพลาด ถ้าได้ก็ถือว่ามีกำไรครับ ทบยังไงก็มีกำไรครับขอเล่นแค่เนี้ย พอแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลขอ่า สี่อ่าผมเจาะเลขสี่ก่อนเลยเลขสี่นี้มี ออกไหมวันที่ยี่สิบสองดูซิ อ่าผลวันที่ยี่สิบสองครับไทยเช้าข้างบนออก ไทยเช้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน ครับไทยเช้าครับผมข้างบนออก อ่าเจ็ดสามแปด เจ็ด สาม แปดนะครับล่างออก สี่เจ็ด นะเจ็ดสี่มีไหมครับมีครับผมเจ็ดสี่ฮะ ตอนเช้าถ้าเราแทงบนล่างเราได้ละเจ็ดสี่ นะครับ นี่จำไว้นะครับนี่คือเลขสี่นะครับเดี๋ยวเราจะมีเจาะเลขแปดอีกนะครับนี่คือเลขสี่เลขสี่เนี่ยมาแล้ว นะ อ่ะโอเคทีนี้เรามาเจาะเลขแปดกันบ้างนะครับ จดไว้นะครับ จดไว้ ถ้าใคร อ่าถ้าใครสนใจอยากจะเล่นก็ลองเล่นดูนะครับผม บอกสูตรให้เลยสูตรนี้ใช้ได้ตลอดชีพนะครับ นะมาเจาะเลขเลขแปดกันบ้างอ่ะแปดวางเหมือนเดิมครับวางเหมือนสี่เลยแปด แปด นี่แปด ไอ้นี่กับแปด เขียนให้ครบเหมือนกันเลยครับหกตัวนะครับไปกลับนะครับ เละๆไม่กลับตับแตกนะครับ ยังใช้ผลเหมือนเดิมนะครับผมตอนเช้าดูผลไว้นะครับเจ็ดสามแปด นะครับเจ็ดสี่ดูซิว่าข้างบนนี้มันมีแปดนะครับ ถ้าแทงทั้งสี่ทั้งแปดเนี่ยในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเด้งบนล่างแน่นอนครับดูว่าแปดเนี่ยมันมีไหมครับ มันมีไหม ว่าจะมีเจาะสามแปดไหมอ่ะมาลองดูกันครับแปดครับแปดบวกกับสามเท่ากับ หนึ่งครับ ใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้เลยแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งบวกสามทุกกรณีนะเอาหนึ่งบวกสามเท่ากับ สี่ อ่าหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ละ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก มีไหมบน ตอนเช้าครับแปดสามเนี่ยไหมสามแปดถูกไหม เห็นไหมครับวันคู่ครับได้แล้วเราได้แล้วเนี่ยแค่นี้พอแล้ว นะครับ ได้แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วก็ได้ครับ อ่าก็ถือว่ามันมาแล้วในวันคู่นะครับต่อไปเป็น วันคี่บ้าง อ่าวันคี่ เดี๋ยวเราลบก่อนอ่าวันคี่ก็ต้องใช้เลขคี่ใช่ไหม เดี๋ยวเราใช้เลขคี่ เลขคี่มีอยู่สองเลขตามที่ให้ไปก็คือ อ่าเลขเจ็ดนะครับกับเลขเก้า ครับ เลขเจ็ดกับเลขเก้า อ่าทีนี้มามามาดูที่เลขเจ็ดกันก่อนครับเราใช้เลขเจ็ดก่อนเดี๋ยวเราจะมาเจาะเลขเจ็ดกันนะครับถ้าเป็นวันคี่นะครับสมมติว่ามันเป็นวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเป็นวันคี่แน่นอน อ่าว่าผลวันที่ยี่สิบสามเนี่ย นะครับมันออกอะไรนะ อ่ะเรามาดูกันก่อน เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ครับผมอ่าศูนย์บวกสามเท่ากับสามครับ สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าครับ เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า นะครับมีหกตัวเนี่ยครับไปกลับนะครับถ้าเราเจาะเจ็ดก่อนนะทีนี้เรามาดูผลว่า วันที่ยี่สิบสามเนี่ยมันมีบ้างไหมตอนเช้าเนี่ยมีเจ็ดมีเก้าไหมนะครับ ตอนเช้าเนี่ยผลของตอนเช้าเนี่ยมันออกเนี่ยครับผม บนครับบนออกอย่างนี้ครับ ส่วนล่างเนี่ยล่างเนี่ยออก นี่ครับ ห้าเจ็ดครับผมมีไหมครับห้าเจ็ดมาแล้วครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราถูกตอนนี้เราก็เลิกได้เลยครับกำไรแล้ว นะครับไม่ต้องตามต่อแล้ววันนี้ทั้งวันแต่ถ้าใครพลาดแทงตอนเช้า ก็ตามต่อนะครับถ้าใครพลาดแทงตอนเช้ามีโอกาสอีกสามรอบ โอกาสที่จะตามเนี่ย มันก็มาได้นะครับแต่ถ้าใครเล่นตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยถูกแล้วเนี่ยเข้าแล้วเนี่ยก็พอได้เลยครับรอเล่นในวันรุ่งขึ้นต่อไป นะครับอ่ะทีนี้มาเจาะเก้าเจาะเก้าเดี๋ยวผมลบลบก่อนให้เหลือให้เหลือเลขเด่นเก้า เก้ามีอะไรบ้างนะครับเลขเจาะเก้าเหมือนกันครับเวลาบวกบวกเหมือนกันเลย นะฮะเราก็เขียนมา เขียนมา เขียนมาก่อน อ่าเจาะเก้าเขียนมา นี่ครับผมรีวิวให้ทั้งวันคู่และวันคี่นะ ต่อไปสมาชิกเล่นหวยวันไหนเป็นวันคู่หรือวันคี่เนี่ยให้สมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ได้ดูวันที่แล้วก็เล่นเลขตามนั้นนะครับผมเจาะไว้แล้วเนี่ยก็ถ้ามันจำไม่ได้ก็เปิดวิดีโอย้อนหลังแล้วก็จดเอาไว้นะครับ นี่คือสูตรอมตะของหวยหุ้นนะครับคุณเล่นรู้จักพอคุณรวยแน่นอนครับมีรายได้แน่นอนสำหรับหวยหุ้นนะครับ อ่ะมาวัดเจาะวันคี่อ่ามาเจาะเลขเก้ากันเก้าบวกสามเท่ากับ สองครับ อ่าสองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับ เจ็ดอ่านี่คือเลขเจาะของเก้า ทีนี้มาดูวันที่ยี่สิบสามเนี่ยครับ มันมีอะไรครับตอนเช้าครับออกสามสามศูนย์ห้าเจ็ดนะครับมันไม่มีเก้านะครับมันไม่มีเก้าแต่ว่าเลขคี่ของเจ็ดนี้ก็ถูกไปแล้วนะครับเมื่อเช้าทีนี้มาดูตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยง อ่าเปลี่ยนมาเป็นไทยเที่ยงมั่ง ดูผลที่ไทยเที่ยงมีเก้าไหมอ่าครับผมไทยเที่ยงออกอย่างนี้ครับ สามเก้าแปดล่างออกสองห้าครับ เขียนไม่สวยนะพยายามหน่อยล่างออกสองห้านะไม่ใช่สองหกเนี่ยเดี๋ยวลบใหม่แล้วกัน นะครับ เอา สองห้า โอ้ยเนาะ จะรีวิวจะทักมาทำไม ก็รู้อยู่ว่าทำงาน นะครับเอาไม่ต้องสนใจครับผมอะไรขึ้นก็ช่างมันรีวิวกันก่อน นี่ครับ ตอนเที่ยงครับสามเก้าแปดออกบนนะครับล่างออกสองห้าเป็นไงครับวันนี้มาทั้งสองเลขก็คือทั้งเจ็ดทั้งเก้าครับเจ็ดไปแล้วเมื่อตอนเช้าคือห้าเจ็ดนะครับมาทีนี้มาเป็นเก้าแปดครับผมแม้ตอนเที่ยงมาแล้ว นี่สูตรอมตะนะครับ คุณเล่นได้ทุกวันนะครับ เล่นได้ทุกวันเล่นทั้งปีเล่นทั้งชาติเลย ไม่มีใครเคยบอกนะครับผมบอกให้แล้ว นะครับจำไม่ได้ให้จดครับจดไม่ได้บันทึกวิดีโอนี้ไปเลยแล้วรีเพย์นะครับ ถ้าชอบใจถูกใจแชร์ให้เพื่อนนะครับแชร์ให้เพื่อน เล่นด้วยแชร์ให้เพื่อนได้รู้ได้อ่านนะครับ เราบอกเขาให้เขาได้รับรู้เราสอนเขาการสอนให้คนอื่นได้รู้เหมือนเราเป็นบุญนะครับ สอนในสิ่งที่เราเขาไม่รู้ให้เขาได้รู้ด้วยเนี่ยคือ บุญนะครับบุญกุศล นะครับผมไม่เรียกร้องอะไรนะผมแค่มาสอนเทคนิคเฉยๆ รีวิวให้ดูว่ามันมาจริงนะครับมันมาจริงลองไปคิดทบทวนดูครับลองไปคิดย้อนหลังเลยก็ได้อะเดี๋ยวจะว่าผมโกหก นะครับผมเก็บสถิติมาสามปีเนี่ยลองไปคิดย้อนหลังเลยว่ามันใช่ไหมมันถูกไหมมันจริงไหมถ้ามันไม่ถูกต้องหรือมันผิดพลาดอะไรยังไงตามที่ผมเคยบอกไว้แล้วเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยก็แล้วกันครับว่าผมทำอะไรพลาดไปครับเผื่อผมจะแก้ไขในคลิปต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทำ อมตะของรัฐบาลเดี๋ยวผมจะหาวิธีทำอมตะของรัฐบาล แต่ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า <laughs> คอยติดตามนะครับแต่หุ้นเนี่ย มันมีแล้วนะครับและผมก็ให้ไปในคลิปนี้เลย นะครับติดตามกันได้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้าฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนได้รู้ ได้ทำได้อ่านนะครับสอน อ่าคลิปนี้อาจจะ อ่า อาจจะเขียนไม่สวยก็พยายามอ่านไปแล้วกันขอบคุณมากครับ คงจะมีแค่นี้แหละครับผมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขหรือว่าจะให้เพิ่มเติมอะไรก็บอกได้ สวัสดีครับ